จะช่วย
จริงจริงเนี่ย
เพราะมีเจ้านายต้องมีเจ้านายใจร้ายคนหนึ่ง
สีเหลืองเนี่ย เป็น yellow quartz เนี่ยนะฮะนี่
นี่เหรอคะ
นะครับ ก็เหมือนกับให้ เป็นที่รักที่เมตตา
อ๋อ
เอ๊ะแต่ไม่มีใครใส่สีเขียวมีไหม มี สีเขียว green ตัวนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ยจะเป็นให้ผลในเรื่องของโชคลาภด้วย
อืม
สำหรับใครเน้นเรื่องโชคลาภนะครับแต่ถ้าความรักเนี่ยไม่ต้องเดาเลย
ค่ะ อืม
ต้องสีชมพูครับ
รักเฮงรักปังแน่นอน
แล้วทำไมมีความรักสองอันนะใส่สีชมพูสองอัน <laughs> อะไรใจ
หลายใจเหรอ
เพื่อนช่วยบอก เพื่อนช่วยบอกนะแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ย้ำว่า บางคนก็เลือกสีจากเรื่องราวที่เราต้องการ
อืม
อย่างผมเนี่ยต้องการเงินผมว่าเน้น
ไม่
สี
ต้องการอย่างอื่นเลยเนาะ
สีนั้นนี่ต้องการเงินเหมือนกันต้องการเงินเหมือนกันมี QR code จะ
ค่ะ
<laughs> Alipay ก็ได้ นะครับคือแล้วแต่ว่าจะตามเรื่องราวที่เราต้องการก็ได้
อืม
หรือว่าตามวันเกิดก็ได้
ค่ะ
ครับวันอาทิตย์ก็เป็นสีส้มนะวันจันทร์ก็เป็นสีขาววันอังคารเป็นสีชมพูวันพุธเป็นสีเขียววันพฤหัสเป็นสีเหลืองวันศุกร์เป็นสีน้ำเงิน
อื ม ค่ะ อือหือ
แล้วก็วันเสาร์เป็นสีดำสีดำ onyx เนี่ยก็เหมือนแบบ
อันนี้ช่วยอะไร
ปกป้อง คุ้มครอง ป้องกันสิ่งชั่วร้าย
อุ้ยเหมาะได้อยู่นะเนี่ย
นะครับบางทีใส่เสร็จปุ๊บเพื่อนหายหมดเลย
ที่อยู่รอบตัว เอาไม่รู้มาตลอดเลยว่าก็คือ
<laughs> มาป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับก็จะตามสีตามวัน
อ๋อ ค่ะ
ตามใจชอบได้หมดนะเพราะว่าตัว
อืม
Zen Collection เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาสแล้วก็ทุกวันด้วยครับ
ค่ะ มีใครมีคำถามอะไรไหมอยากจะถาม หมอช้างไหม หรือว่าจะใส่สองเส้นสามเส้นช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษ มีไหมเราอยากให้ช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าตอนนี้ชีวิตดีอยู่แล้ว
เอาถ้าพูดตรงๆตอนนี้ก็ชีวิตก็ปกติดีอยู่แล้วแต่ก็อยากเสริมให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะครับ
เกิดวันอะไรครับเกิดวันอะไรครับ
อยากได้เรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้ครับ
เกิดวันอะไรฮะ
ผมเกิดวาเลนไทน์ครับ มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เป็นมุกแนะนำสีเขียวเพราะจะช่วยเรื่องการสื่อสาร เกิดวันวาเลนไทน์
ผมเกิดวันศุกร์ครับ
เอาวันศุกร์ก็เนี่ยวันศุกร์วันนี้เลย ตัว lapis เนี่ย lapis เป็นพลอยที่ถูกใช้มานานในตั้งแต่อดีตเป็นพันปีแล้วก็ให้ผลดีสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ นะครับจริงๆวันศุกร์เนี่ย ถ้าจะ match เนี่ยมีอีกสีหนึ่งคือสีชมพู นะครับเป็นชมพูฟ้าชมพูน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงชะตาเรื่องความช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าที่ดี ถามนะฮะเมื่อกี้เห็นครับ
มีไหมมีไหมอ่ะ
ที่อยากเสริมเรื่องสุขภาพ
อ๋อจริงจริงจริงสุขภาพหรือว่าเหมือนคือสุขภาพเนี่ยมันอาจจะหมายถึงแบบสุขภาพใจนะในทางศาสตร์พวกนี้นะครับก็คือสีที่เป็นโทนสีขาวนะครับแมกนีไซต์เนี่ยก็เหมือนกับทำให้เรามีความ
อืม อืม
สงบเหมือนแบบ calm down แล้วก็มีจิตใจที่นิ่งแล้วก็มีพลังที่ดีมากขึ้น
ครับผมมีคำถามครับ
ครับครับ
พอดีว่าผมเป็นคนที่แต่งตัวนะครับแล้วก็ชอบแบบดูสีก่อนออกจากบ้านอยากสอบถามว่าเครื่องประดับนี่มีอิทธิพลหรือมีผลไหมครับกับสีประจำวันนั้นที่แบบเป็นกาลกินีอะไรพวกนี้
จริงจริงเนี่ยมีผลเยอะมาก
อ่า
นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ระหว่างเสื้อผ้ากับกำไลที่ทำมาจากพลอยเนี่ยพวกนี้มันอยู่เป็นพลังของธาตุดิน มันอยู่กับโลกของเรามาเป็นร้อยร้อยปีใต้ดินเนี่ยดังนั้นเนี่ยเวลาเอาพวกนี้มาใส่เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ ชาร์จพลังให้กับตัวเราจริงๆถ้าให้เทียบกันระหว่างสีเสื้อผ้ากับสีกำไลเนี่ยผมแนะนำสีกำไลมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือมันใส่ง่าย ถึงแนะนำว่าให้ซื้อไป7เส้น7สีเพราะเวลาวันนี้อ่านตารางสีนี้ไหนเป็นมงคลอะไรเงี้ยบางทีหาเสื้อผ้าลำบากหรือมันไม่ตรงกับงานที่เราจะไปเนี่ยเราก็สามารถเลือกกำไลที่เป็นสีที่เป็นมงคลมาใส่ได้แทนใครที่อยากได้พวกตารางอะไรแบบนี้ก็ไปติดตามในเมนเพจของทางลัคนานะครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆออกมาตลอดครับ
ขอบคุณมากครับ
ไหนใครมีถามอีกเปล่ามีเจออาจารย์ช้าง
ผมเหมือนกัน
ค่ะ
ผมเกิดวันจันทร์ฮะก็ต้องใส่สีอะไรครับ
อืม
ถูกต้องเลยนี่ของวันจันทร์เลย
อ๋อถูกต้องแล้ว อ๋อแสดงว่า
เป็นวันแห่งความมีเสน่ห์และก็อ่อนไหว
เฮ้ยเหรอ อ่อนไหวยังไงอ่อนไหวยังไงอะคะ
อ่อนไหว
อ่อนไหวเป็นคนแบบจิตใจ
สาวๆมาหรือว่าเวลาใครมาหลอกไปแล้วเราเชื่อคนง่ายเลย
ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดเป็นจริงๆวันจันทร์ก็เป็นวันที่แบบถ้านับในเชิงความมีเสน่ห์วันจันทร์ก็เป็นวันที่
อย่างนี้ไหม อ๋อ
charming มีเสน่ห์มากในวันหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ใจอ่อนเว
อ๋อใจอ่อน
ลาใครยืมเงินเนี่ยไม่ค่อยกล้าทวง
อืม
แต่
<laughs> กะรีบทวง
แนะนำให้เอาสีดำมาใส่ด้วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย
กะรีบยืมเลย <laughs>
ดูหาแล้ว
เฮ้ย กลัวว่าเดี๋ยวใส่ปุ๊บเดี๋ยวตัวเองหายไปเอง เหลือ